คมค่าน้ำค่าไฟ การศึกษา
สาธุเจ้าค่ะ เจริญธรรมยามเช้าเนาะบรรยากาศเช้านี้นะคะ ก็มาที่ตลาดเนาะ มาบิณฑบาต สายตลาดก็มีสายบ้านด้วยนะคะพระคุณเจ้าแบ่งเป็นสองสายเนาะมีสาย เดินสายบ้านแล้วก็เดินสายตลาดด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเช้าแรกของพระคุณเจ้า ที่จะได้เดินบิณฑบาตที่ตลาดอำเภอสาสขันจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เพราะว่าไปตั้งแต่ท่านมาถึงนี่ก็คือบินสาย บ้าน2 วันแหละนะคะ วันนี้นะคะเช้านี้วันที่ 9 กุมภาพันธ์ เสียงเช็คเสียงนะคะ ขออนุญาตเช็คเสียงแป๊บนึงนะคะ กดแชร์แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็บิณฑบาตที่สายตลาด นะคะส่วนสายบ้านเนาะก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะเดี๋ยวรอซื้อซิมเน็ตให้แม่ชีก่อนนะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเนาะตอนนี้ก็รอพระคุณเจ้าเดินทางมานะคะอาจจะมืดๆครึ้มๆหน่อยเนาะ คุณปรินกลับมาแล้วสาธุสาธุค่ะตอนนี้ก็ แม่ชี เดินทางมาถึงก่อนนะ อย่างที่บอกนะคะที่นี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งใหม่เลยของพวกเรานะคะมันหลายๆอย่างมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ อย่างเช่นการบิณฑบาตอย่างเงี้ยแม่ชีก็ไม่ได้บิณฑบาตอีกต่อไปแล้วนะคะก็จะเป็น มีแค่พระสงฆ์นะคะที่จะออกพระสงฆ์แล้วก็สามเณรนะคะที่จะออกเดินบิณฑบาต ท่านเท้าอุ่นมือเย็นอนุโมทนาสาธุครับสาธุสาธุค่ะ ตอนนี้แม่ชีเดินทางมาล่วงหน้าก่อนเนาะมาไลฟ์ตั้งไลฟ์รอนะคะเดี๋ยวพระคุณเจ้าก็จะเดินทางตามมาเนาะ ตอนนี้มี คณะสงฆ์ที่เดินทางมาจากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะ13 รูปเนาะรวมกับครูบานิกรด้วยก็เป็น ขออภัยค่ะ12 รูปเนาะรวมกับครูบานิกรด้วยก็จะเป็น13 รูปแล้วก็สามเณร1รูปแล้วก็แม่ชีนะคะตอนนี้มีแม่ชี13 ท่านนะคะ แล้วก็อุบาสกอุบาสิกาเนาะ อยู่ใกล้สาสขันแล้วครับใช่ค่ะใช่ค่ะ นี่เลยนะคะอยู่ที่ตลาดชื่อจริงๆของเขาชื่อตลาดสดเทศบาลตำบลโนนบุรีนะคะหรือตลาดอำเภอสาสขันเนาะ ตอนนี้ก็ เป็นตลาดเล็กๆตลาดเล็กๆนะคะด้านหลังเนี่ยเป็นภูเขานะคะภูเขาคือภูสิงห์นะคะด้านบนก็จะเป็นวัดเนาะเป็นวัดแล้วก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่พระภูมิปาโลนะคะมีบันได647ขั้นนะคะถ้าจำไม่ผิดเนาะ เดินขึ้นก็ได้หรือโดยสารโดยรถก็ได้นะคะสามารถมองเห็นวิวเขื่อนลำปาววิวอำเภอสาสขันนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเนาะอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือ แม่ชีไม่ได้บิณฑบาตแล้วนะคะอย่างแม่ชีเองก็จะแบบปรับในเรื่องของอาหาร หน้าที่ต่างๆนะ เพราะว่าเดิมเนี่ยจะ ทำปริมาณเท่านึงแล้วก็ต้องเพิ่มปริมาณ2 3ก็ต้องย้ายสถานที่นะคะเป็น <coughs> ครั้งแรกเนาะที่จะย้ายไปฉันที่ ศาลานะคะเป็นครั้งแรกนะ สำหรับแม่ชีใหม่ๆนะคะเพราะว่าตัวแม่ครูเองเนี่ยก็คือฉันที่ศาลาเคยฉันที่ศาลาอยู่แล้วนะคะตั้งแต่ยังไม่ปรับปรุงนะคะมันเป็นเล็กๆนะคะแต่ว่ามันไม่มีผนังไม่มีอะไรเราก็ใช้ผ้ากระสอบกั้นเวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนหลังๆมาก็เพิ่งจะต่อเติมนะต่อเติมก็คือขยายด้านข้างด้านหน้านะคะแล้วก็ทำเป็นไม้ฝา ทำผนังแล้วก็มี หน้าต่างอะไรเงี้ยค่ะเพื่อป้องกันฝนสาดแดดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันร้อนมันอบอ้าวเพราะว่าหลังคามันต่ำนะคะก็เลยไม่ได้พากันไปฉันที่โน่นก็เลยฉันที่โรงครัวแทนซึ่งมัน พอดีนะพอดีกับจำนวนที่มีอยู่เดิมนะคะที่คนยังไม่มากเนาะแต่ตอนนี้คือเรามี ปริมาณคนมากขึ้นก็ต้องย้ายแล้วก็ดีที่สำคัญคือเป็นพระคุณเจ้าด้วยจะ มันก็จะไม่เหมาะเนาะเพราะมันจะเบียดกันแล้วก็ท่านก็ต้องนั่งสูงกว่านะคะแต่ว่าที่ของครูบานิกรเดิมเนี่ยคือท่านใช้อาสนะ2ชั้นนะคะอาสนะ เป็นชั้นเอานะคะเพื่อที่จะให้แทนอาสน์ความสูงนะคะ อันนี้ก็พระคุณเจ้าก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะเห็นไกลๆอยู่นู่นเป็นรถโดยสารนะคะพระคุณเจ้า ครั้งแรกนะคะวันแรกของพระคุณเจ้า ที่จะได้เดินบิณฑบาตที่นี่นะคะท่านก็จะได้เห็นบรรยากาศเนาะมาหลายท่านเนี่ยคือหลายรูปเนาะหลายรูปไม่เคยมาที่นี่เนาะไม่ใช่คนกาฬสินธุ์หลายรูปก็มาจากต่างจังหวัด พูดภาษาไทยไม่เข้าใจภาษาอีสานนะคะ อันนี้คือท่านก็แบ่งกันมานะคะส่วนหนึ่งไปที่สายบ้านนะเราก็แบ่งแม่ชีแอดมินไปเก็บภาพเก็บคลิปนะคะทางโน้นด้วยอันนี้ก็รถโดยสารมาถึงแล้วนะคะ อันนี้คุณจุมินีอนุโมทนาสาธุสาธุค่ะส้มตำเศรษฐีสาธุสาธุค่ะสาธุนะคะ ก็มาแบ่งปันบรรยากาศแห่งบุญยามเช้านะคะก็เป็นบรรยากาศที่คณะสงฆ์ทำข้อวัดในการบิณฑบาต เลี้ยงชีพเนาะ ก็คือโปรดสัตว์นั่นเองนะคะก็คือเปิดโอกาสนะให้ญาติโยมเนาะได้ฝึกตนเองนะคะในการสละจาคะนะในการฝึกให้ทานนะคะ ส่วนพระสงฆ์องค์พระเจ้าเนี่ยก็ได้ฝึกตนเองด้วยนะคะว่าเรา นักบวชเนาะกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินมี เป็นผู้มีอาหารน้อยนะเป็นผู้อยู่ง่ายกินง่ายเลี้ยงง่ายนะปฏิบัติ จากวัดมากี่กิโลครับ จากวัดมา17กิโลค่ะไปกับ ประมาณ1ชั่วโมงโดยประมาณนะคะ ก็17กิโลค่ะ ก็ยังร่วมหุ้นนะร่วมหุ้นเป็นค่าน้ำมันอะไรเงี้ยพวกนี้ได้นะคะเพราะทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายเลยนะคะตั้งแต่คืออยู่มาเนี่ยไม่ค่อยมีรายได้เราก็บอกบุญทุกวันนะเนาะแต่ว่าอาจจะแบบบางคนก็อาจจะแบบเห็นประโยชน์บางคนก็อาจจะแบบว่าเห็นไม่ได้เห็นเป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าก็เราก็มีหน้าที่ของเราไปนะคะแต่ก็คืออย่างที่บอกค่าใช้จ่าย มีทุกวันไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะเพราะว่ามันเป็น เมื่อเรา มีคนมาอยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องมีค่ะอาหารค่ะน้ำค่าไฟค่ะทุกอย่างทุกอย่างเลยคืออยู่กันเหมือนครอบครัวนะคะขาดเหลืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องจัดหาให้นะคะ ขาดเหลืออะไรก็ต้องแบบว่าดูแลนะคะ อย่างตอนนี้พระคุณเจ้าก็ได้มาช่วยงานที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นความเมตตาอย่างสูงมากเลยนะคะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงตาสินทรัพย์ตรณธรรมโมที่เมตตาส่งคณะสงฆ์มาอยู่ประจำที่นี่นะคะ เพราะว่าเดิมเนี่ยคือแม่ชีถ้าไม่งั้นแม่ชี <coughs> ไปขุดไปผสมปูนไปแบกไปหามเนี่ยถามว่าได้ไหมได้แต่ว่ามันก็อาจจะช้ามันก็จะไม่เหมือนผู้ชายทำเนาะแต่ถ้าอย่างคนที่เป็นอยู่แล้วคล่องอยู่แล้วนะทำ ก็จะแบบ มันก็จะมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ร่วมสร้างเหตุ100 บาทครับสาธุเจ้าค่ะนะ <coughs> อันนี้ท่านก็ มันต้องซื้ออุปกรณ์ safety นะอย่างเมื่อวานก็ไปซื้อรองเท้านะคะถุงเท้าถุงมือเนาะเพราะว่า คณะสงฆ์ท่านก็ต้อง ทำงานนะมันเป็นป่านะคะมีหนามมีอะไรอย่างเงี้ย ถ้า ก็คือรักษาธาตุขันธ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะซื้อเครื่องดื่มปานะอย่างเงี้ยค่ะ อาหารเครื่องดื่มทุกอย่างต้อง ให้พร้อมนะ ก็ถือว่าได้มีโอกาสสร้างเหตุนะคะได้มีโอกาสสร้างเหตุ สาธุสาธุ สวยงามครับสาธุค่ะใช่ใช่ค่ะเป็นภาพที่สวยงามเห็นแล้วปิตินี่ยังมาไม่ครบนะคะถ้ามาครบเนี่ยจะยาวกว่านี้นะคะ ท่านแบ่งกันไปสายบ้านนะคะ แม่อง แม่อง มาแล้ว คือเป็นยังไง <laughs> <laughs> ไม่ได้มา2 วันไม่ได้มา2 วันแม่งงเพราะว่าคือปกติถ้าเกิดว่าไม่มาแม่ชีก็จะบอก นะเพราะว่าเพื่อนบอกให้บอกนะเพราะว่าเพื่อนเตรียมอาหารอาจจะลืมไปว่าคิดว่าอาจจะเราไม่มาเพราะวันต้องไปติดกิจนิมนต์ แม่ฝ้ายแม่ชีไม่ได้บิณฑบาตแล้วนะคะต่อไปจะเป็นพระนะ ก็คือแม่ที่นี่ก็จะงงคือเรายังไม่ได้บอกแม่ชีแม่ที่นี่นะคะว่า ไม่มีแม่ชีบิณฑบาตแล้วนะแต่เพื่อนชอบตักบาตรกับแม่ชีมากเลยนะคะแล้วก็มีข้าวมีพวกผักพวก อะไรต่างๆเนี่ยท่านก็จะ ขนให้เลยนะเพราะท่านรู้ว่า แม่ชีเนี่ยทำอาหาร นะคะ แต่ละวันก็จะเดินถือของเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะคะที่มาโปรดญาติโยมทางฝั่งตลาดอำเภอสาสขันนะคะ ของพระคุณเจ้าที่เดินทางมาจากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะเป็น พระสงฆ์ที่เป็นพระสงฆ์ที่งดงามงดงามมากนะคะงดงามคือท่านมีข้อวัดจริยวัตรไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมที่งดงามนะความอ่อนน้อมที่เราแบบ เห็นนะ เป็นขนาดท่านเป็นผู้ทรงศีลมีศีลถึง227ข้อนะคะท่านมีความเคารพนอบน้อมซึ่งกันและกันนะคะการกราบการไหว้การ เดินย่างทุกอย่างนะคะอันนี้เราไม่ได้อวยนะเราเห็นแบบโอ้เห็นแล้วแบบรู้สึกแบบ อ่อนย่อม <laughs> คือบางทีเราก็ไม่ได้แบบ อ่อนโยนอ่อนน้อมขนาดนั้นนะคะ เพื่อนหลายคนคือคิดว่าเราไม่มานะ จากเดิมที่เพื่อนแบบว่าเคยใส่ปกติเนี่ยเพราะไม่ได้มา2 วันเนาะก็มีวันที่เมื่อวาน <coughs> ที่ไป หาหลวงตาแล้วก็วันไหนอะวันก่อน อ๋อวันก่อนคือที่จริงต้องมาตลาดแต่ว่าคือวันนั้นอะเป็นวันแรกของที่พระคุณเจ้ามาพระอาจารย์ก็ให้พระคุณเจ้าเดินสายบ้านนะคะ ถ้ามาวัดทางลำปาวหรือสาสขันจากสารคาม ถ้ามาวัดจากสารคามอ๋อมันจะผ่านวัดก่อนถึงสาสขันนะคะทางไปสาสขัน คุณแม่ชีไม่ได้บิณฑบาตแล้วค่ะต่อไปนี้จะเป็นพระที่จริงมี13รูปนะคะ แต่วันนี้แบ่งไปที่สายบ้านก็เลยมาไม่หมดค่ะ <laughs> วัดเรามีพระแล้ววัดเรามีพระแล้ว แม่ชีไม่ได้บินแล้วเด้อไม่ได้ใส่บาตรนะแม่ชีเด้อ
มืออื่นมาหมดเลยค่ะ
มา
โอ้ยมืออื่นวัน
วันพระด้วยค่ะ
มันพระบอก เออก็สิมาคือเก่านั่นล่ะ เพราะว่ามีพระสองทีมพระสอง
<laughs> เพราะว่าเพิ่นบางทีเพิ่นเตรียมของมาแล้วเพิ่นรอเกอร์ไงบางทีแบบว่าก็จะแจ้งแต่วันนี้เพิ่นอาจจะลืมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้แจ้ง นะคะ
สองงามเลยเห็นไหม
สาธุ สาธุสาธุอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคะญาติโยมทางบ้านเนาะ เห็นความงามของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ
ดูรถด้วย
การทำข้อวัดที่งดงามมากๆนะคะ
ทำไมไม่เอาตะกร้าขึ้นมานั่นเนาะ
นี่ก็บิณฑบาตเสร็จแล้วนะคะ ก็ ชิเมียว
อาเมซีมาสายภาพ
<laughs> วันนี้มากี่รูป1 2 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 7รูปนะคะแล้วก็สามเณร1รูปแล้วก็ที่เหลือก็คือไปบิณฑบาตสายบ้านนะคะ อันนี้จากสารคามมีทางเลี้ยวไปลำปาวหรือมาทางสาตะขัน คือถ้าจากสารคามนะคะก็จะมีเส้น
เอาหันมาทำไมกล้องไลฟ์สดเวลานี้ไม่ต้องหันมา
ถนน ค่ะ ถ้ามาจากสารคามนะคะก็จะ มาจากมันก็จะมีทางเขียนอยู่นะคะว่าทางไปเขื่อนลำปาวเนาะเปิด GPS มาเลยนะคะ GPS มาก็จะมาถึง ไม่ยากนะคะ
แค่นี้แหละครับไม่ไกลครับ เดี๋ยวเอาใส่ตะกร้านะครับเอาตะกร้าลงมาเลยครับตะกร้าแดงๆ
นี่เพื่อนก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะคะของพระคุณเจ้านะคะที่มาบิณฑบาตที่นี่เนาะแล้วก็ข้อวัดของที่นี่
อย่าลืมรองเท้าตัวเองเด้อ
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวแม่ชีต้องขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะคะอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ